สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้ากกต.ขยายเวลาสอบพิธาอีก 15 วัน พร้อมส่งข้อมูลหาเสียงยกเลิกมาตรา 112 ให้อสส.ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้อนุมัติขยายระยะเวลาการสอบสวนตามที่คณะกรรมการไต่สวนของกกต.กรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งสสแต่ยังคงลงสมัครรับเลือกตั้งตามมาตรา 151 พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส หากเหตุมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งถือครองหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชนได้เสนอเรื่องมาเนื่องจากการดำเนินการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จโดยอนุมัติให้ขยายเวลาสอบสวนเพิ่มเติมไปอีก 15 วันซึ่งถือเป็นการขอขยายระยะเวลาการสอบสวนครั้งแรกหลังสอบครบกำหนด 20 วันในวันที่ 3 กรกฎาคม นับแต่มีคำสั่งแต่งตั้งตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนและวินิจฉัย 2563 นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าที่ประชุมกกต.วานนี้วงเล็บ 3 กรกฎาคมยังเห็นชอบกรณีอัยการสูงสุดมีหนังสือขอเอกสารและขอทราบการดำเนินการของกกต.เกี่ยวกับกรณีพรรคก้าวไกลมีนโยบายหาเสียงแก้ไขและยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งให้อัยการสูงสุดชี้แจงว่ารับไม่รับหรือมีการดำเนินการอย่างไรกับคำร้องที่มีผู้ยื่นเรื่องดังกล่าวนั้นต่ออัยการสูงสุดเพื่อให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 อย่างไรก็ตามกรณีนโยบายหาเสียงแก้ไขและยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้นายทะเบียนพรรคการเมืองมีความเห็นไม่รับคำร้องที่มีผู้ยื่นร้องกกต.ขอให้พิจารณาเสนอศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลจากเหตุดังกล่าวเนื่องจากเห็นว่ายังไม่มีหลักฐานหรือข้อมูลเพียงพอว่าเป็นการกระทำเข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ก็ได้มีการสั่งให้ทางสำนักงานกกต.ไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่า มีการกระทำตามที่มีผู้ร้องนั้นเป็นความผิดฐานใดในตามกฎหมายอื่นอีกหรือไม่ความคืบหน้าวิษณุชี้ทำได้เพื่อไทยก้าวไกลหรือกฎหมายกองทัพแต่ไม่ง่ายโยนคุยผบ.ทบ.แก้บ้านหลวง เมื่อเวลา 12:20 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณี แถลงการร่วมของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเห็นชอบร่วมกันแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพโดยเฉพาะร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมร่างพรบกฎอัยการศึกและร่างพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรว่า เมื่อเขาเป็นรัฐบาลก็ทำได้โดยเสนอกฎหมายเป็นฉบับแรกๆก็สามารถทำได้แต่มันคงไม่ง่ายเพราะกฎหมายต้องผ่านสวด้วย ผู้สื่อข่าวถามว่ามีกระแสข่าวว่าจะยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนด้วยนายวิษณุกล่าวว่าและแต่เขาทำได้ทั้งนั้นทั้งนี้กฎหมายกอรมน และร่างกฎหมายกฎอัยการศึกและร่างกฎหมายจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมสามารถเสนอได้หรือแม้แต่จะเสนอแก้รัฐธรรมนูญยังได้เลย ส่วนที่เสนอให้แก้ร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเหมือนจะไม่อยากให้มีคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารวงเล็บบอร์ดเจ็ดเสือนายวิษณุกล่าวว่า เรายังไม่รู้ ไม่เห็นว่าเขาจะเสนอแก้อย่างไร ส่วนเป็นไปได้หรือไม่นั้นหากมีการแก้ไขจะทำให้การแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารและตำรวจต้องผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนายวิษณุกล่าวว่า เมื่อสมัยโบราณก็เคยนำเข้าครม.แต่ตอนหลังก็มีการแก้ไขให้กลับไป ไม่ต้องเข้าครม.แล้ว เหตุผลเพราะต้องการป้องกันการเมืองเข้าไปเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การแทรกแซง เมื่อถามว่าหากมีการปรับแก้ไขกฎหมาย ดังกล่าวนั้น จะถูกสกัดหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบเพราะในวุฒิสภาก็มีทหารและตำรวจเยอะ มีคนรู้เรื่องและดูแลในเรื่องของความมั่นคงเยอะ แม้แต่ทางสภานั้นยังไม่รู้จะผ่านหรือไม่ทั้งนี้แต่เขานั้นมีสิทธิ์เสนออยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าการแก้ไขร่างจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมจะเกี่ยวข้องกับการแก้ระเบียบของกองทัพบกเรื่องบ้านพักหลวงด้วยหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นแค่ระเบียบกระทรวงกลาโหมไม่ได้เป็นกฎหมายทั้งนี้หากจะแก้ระเบียบของกองทัพบกเรื่องบ้านพักหลวงต้องไปพูดกับผู้บัญชาการทหารบกหรือผบ.ทบ.เพราะเป็นระเบียบของกองทัพบกความคืบหน้าปรับโฉมทำเนียบรัฐบาลรอรับรัฐบาลใหม่ถนนเรียบกริบลงต้นไม้เพิ่มรอบห้องทำงานนายก ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ยังทำเนียบรัฐบาลในเวลา 9:30 น.โดยสวมชุดข้าราชการสีกากีซึ่งเป็นชุดประจำวันจันทร์มีสีหน้าปกติโดยใช้เวลาตรวจและเซ็นเอกสารที่ห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าโดยไม่มีแกนนำหรือนักการเมืองเดินทางเข้าพบ จากนั้นเวลา 14:20 น.พลเอกประยุทธ์เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลไปบ้านพักเพื่อเปลี่ยนชุด ก่อนเดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นไปอย่างเงียบเหงา แต่ยังมีบรรดาข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติซึ่งส่วนใหญ่ยังคงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความชัดเจนของรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะเป็นใคร นอกจากนี้ที่บริเวณถนนด้านหน้าริมรั้วทำเนียบรัฐบาลติดคลองเปรมประชากรตั้งแต่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์จนถึงสะพานอรไทยในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากกองการสถานที่ยานพาหนะและรักษาความปลอดภัยสำนักนายกรัฐมนตรีได้ปรับพื้นผิวถนนใหม่ทั้งหมด ด้วยลาดยางจนเรียบเพื่อเตรียมรับรัฐบาลชุดใหม่ขณะที่กองสวนทยอยปรับแต่งต้นไม้โดยรอบตึกไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้ สำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมคู่มือข้าราชการการเมืองในลักษณะ QR Code เตรียมความพร้อมสำหรับผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในรัฐบาลชุดใหม่ ความคืบหน้ากลุ่มรักชาติเชียงใหม่ฝากถึงรัฐบาลสหรัฐหยุดแทรกแซงกิจการในไทยโดยเฉพาะคิดแก้มาตรา 112 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มรักชาติศาสตร์กษัตริย์เชียงใหม่กว่า 100 คนนำโดยนางสาวภูสดารณบุตรนัดรวมตัวที่โรงแรมเพรซิเดนต์ ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนเคลื่อนขบวนไปยังสถานกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 400 เมตรเพื่ออ่านแถลงการณ์และยื่นหนังสือถึงตัวแทนกงสุลโดยมี พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดีผกก.สภ.เมืองเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยและจราจรกว่า 10 นายรวมทั้งรถสายตรวจอีก 2 คันซึ่งมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและการข่าวสังเกตการกว่า 10 หน่วยงานเพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ทั้งนี้ขบวนดังกล่าวนั้นมีรถแห่พร้อมเครื่องเสียง1คัน ผู้เดินขบวนถือป้ายข้อความอาทิเช่น กลุ่มรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์เชียงใหม่ รวมพลังปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไทยแลนด์ประชาชนของพระราชา เราไม่ต้องการเปลี่ยน ยกเลิกความคิดแก้ไขมาตรา 112 พร้อมสะบัดธงชาติเป็นระยะ สลับกับตะโกนคนไทยสู้ๆตลอดทาง ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่ได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจร่วมดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยกว่า 10 นายด้วย ต่อมานางสาวภูสดายื่นหนังสือผ่านตัวแทนกงสุลก่อนอ่านแถลงการณ์โดยสรุปว่าการชุมนุมดังกล่าวนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆ เป็นการรวมพลังและแสดงจุดยืนเพื่อปกป้องสถาบันเท่านั้น ขอให้สหรัฐหยุดพฤติกรรมล้มล้างการปกครองและยกเลิกความคิดแก้ไขมาตรา 112 อยากเตือนให้หยุดการกระทำดังกล่าว ถือเป็นการทำลายประเทศไทย ที่ผ่านมาคนไทยไม่แสดงออก แต่ต้องออกมาแสดงพลังและจุดยืนดังกล่าว ทั้งนี้ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลสหรัฐ 4 ข้อก็คือ 1. หยุดคิดที่จะเป็นประเทศมหาอำนาจเพียงประเทศเดียว 2. อย่ายึดผลประโยชน์ของตนเป็นเป้าหมายสูงสุด โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศอื่น 3. อย่านำคำกล่าวอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพมาก้าวก่ายกิจการภายในประเทศไทย และ 4. หยุดแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 ถ้ายังคิดลบล้างจะกลับมามากกว่าเดิม เพราะที่นี่เป็นประเทศของเรา ไม่ได้มาไล่หน้าบ้านเขาอย่างใด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังยื่นหนังสือและอ่านแถลงการณ์แล้ว กลุ่มผู้ชุมนุมได้แยกย้ายสลายตัวในเวลา 10 นาฬิกา โดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆ โดยใช้เวลาชุมนุมประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้น